คือจะบอกเลยชีวิตดิฉันเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากว่ามีดีเจแวนเนี่ยที่จะคอยมาเปิดเพลงให้เราฟังแล้วเนี่ย ชีวิตดิฉันมีคนที่จะคอยถามคำถามเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม ถามตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ ถามเรื่องความสวยความงามก็ถาม ถามแม้กระทั่งจะซื้อกองทุนอะไรดีก็ถาม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ดิฉันก็เลยมีช่วงในการตอบคำถาม มีปัญหาอะไรมาถามกาละแมร์ได้ บางเรื่องไม่รู้ดิฉันก็จะไปหาคำตอบมาให้ และวันนี้ค่ะคำถามแรกเป็นคำถามใกล้ตัว ทุกคนเคยไปงานแต่งงานใช่ไหม แล้วคุณใส่ซองงานแต่งงานเท่าไหร่ ไอ้ที่หัวเราะเนี่ยคือไม่ใส่ เท่าไหร่ คุณป้าเท่าไหร่ห้าร้อย อันนี้คืออะไรร้อยเดียวหรือพันหนึ่ง พันหนึ่ง เราควรใส่ซองงานแต่งงานเท่าไหร่ เอางี้ดิฉันก็เลยทวิตเตอร์ไปค่ะคุณผู้ชมว่าเราควรใส่งานแต่งงานเท่าไหร่ มีคนตอบบอกไม่สนิทห้าร้อยสนิทพันหนึ่งเออ อะต่อมาห้าร้อยอ่ะมาตรฐานเออเป็นอย่างนี้ สามร้อยคนไม่สนิทส่วนคนสนิทแล้วแต่เนื้อผ้าที่คบกันมาอ่า เป็นอย่างนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนระดมความคิดเห็นมาคำตอบมันคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม มันหนึ่งดูว่ารายได้แล้วเท่าไหร่ แล้วก็อย่าไปใส่เกินตัวใส่ซองเขาเราก็จะไม่มีข้าวกินด้วยสองดูซิว่าเราไปงานเขากี่คน สมมติเราไปญาติพี่น้องไปกันห้าคน จะไปใส่ห้าร้อยก็ดูน่าเกลียดนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ดูตามความเหมาะสมด้วยอ่ะสถานที่จัดงานโต๊ะจีนธรรมดาโต๊ะจีนธรรมดาเขามีค่าหัวบุฟเฟ่ต์อยู่ประมาณสามร้อยบาท คุณก็คำนวณดูแล้วกันว่าใส่ไงให้เขาคุ้ม ถ้าเป็นโรงแรมระดับกลาง แปดร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยห้าสิบ อ่ะใส่ให้มันแบบว่าครอบคลุมเขานะ ถ้าเจอห้าดาวเดี๋ยวนี้คิดหัวละพันสองเออถ้าไปห้าดาวเธอใส่ห้าร้อยเธอก็เขาก็ขาดทุนไหมเธอ ถูกปะ แต่สำหรับฉันนะ คือสำหรับดิฉันเนี่ยดิฉันก็ใส่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน สำหรับเพื่อนโดยทั่วไป แต่ถ้าสมมติว่าสำหรับดารานะเซเลบริตี้อย่างเงี้ยให้ซองมาก็ให้ สามพัน เออ
เอ๊ะพี่แม่ครับ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะขอถามหน่อยครับทำไมดาราถึงใส่เยอะกว่าคนอื่นนะพี่
อ้าวก็ไว้หน้าตัวเองบ้างมะ มันต้องไว้หน้าตัวเองมะเออไม่ได้ไปงานเขาก็จริงแต่ว่าเราก็ควรจะแบบเออนะให้เขาสักนิดนึงอันนี้เป็นเรทโดยมาตรฐานแล้วก็ได้มีการระดมความคิดเห็นกันมาเพราะฉะนั้นเป็นมารยาทคุณผู้ชมค่ะถ้าสมมติว่าไปงานแต่งงานก็ต้องเขาแจกซองมาเนาะก็ต้องให้ซองเขาไปชีวิตนี้ยังไม่เคยให้ซองใครคืนเลย จะมีหวังไหมเนี่ยอ่ะวันนี้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะมีคำถามแล้วก็อยากจะให้กาละแมร์ตอบคุณถามเข้ามาในแฟนเพจก็ได้นะคะ KalamareTV ดิฉันจะไปหาคำตอบมาให้รวมทั้งคำตอบอีกร้อยแปดพันเก้าหลายๆคนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกเลยนะคะว่าสากกะเบือยันเรือรบดิฉันจะขอตอบให้หมดเลยทีเดียว